สวัสดีค่ะมุกนะคะจากดีพนรัตน์1999 วันนี้นะคะมุกอยู่กับรถเก๋งคันเล็กนะคะที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะแล้วก็ สามารถใช้ได้ในทุกสถานการณ์เลยคันนี้นะคะคือ Toyota Yaris นะคะเป็นปี 2007 เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 1.5 เบนซินนะคะแล้วก็ได้เป็นตัว E ดูจากด้านหน้านะคะกระจังหน้าต่างๆนะคะหรือว่าโลโก้เนี่ย ไม่มีแตกหักเลยนะแล้วก็โลโก้เงาวิ้งเลย รังผึ้งด้านล่างนะคะในกล้องน่าจะเห็นไม่ชัดแต่ว่าไม่มีซี่ๆที่แตกหักเลยนะคะทุกคนไฟหน้าไฟตัดหมอกทั้งสองด้านเนี่ยซ้ายขวานะคะไม่มีแมลงตายด้านในแล้วก็ไม่แตกลายงาเลย ขนาดคันนี้นะคะปี 2007 นะทุกคน ยังสวยมากขนาดนี้เดี๋ยวมุกจะให้มาดูด้านข้างของเขากันนะคะแล้วก็ด้านในเนี่ยยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลย อันนี้จะเป็นด้านข้างของเขานะคะทรงสวยมากทรงกระทัดรัดเหมาะกับน้องๆนักศึกษาแล้วก็พี่ๆผู้หญิงวัยทำงานนะคะคันนี้เนี่ยได้เป็นล้อแม็กแต่งนะคะขอบ 17 เลย แล้วก็นี่มาดูกันที่ตรงนี้นิดนึง สติกเกอร์ของเขานะคะอันนี้เป็นสติกเกอร์ที่เจ้าของท่านเก่าเนี่ยแต่งมาแล้วเขาแต่งมาได้พอดีกับตัวล้อมากมันยิ่งส่งให้ดูสวยให้ดูเท่เข้าไปใหญ่เลยนะคะ ตรงนี้ โลโก้ VVTi นะคะอยู่ครบหมดเลย กระจกด้านข้างอย่างที่ทุกคนเห็นไม่มีริ้วรอยเลยนะคะไฟของเขาตรงนี้ไม่มีแตกลายงาไม่มีแรงตายด้านในเลย สีด้านนอกนะคะขาวสะอาดเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในฝั่งคนขับกันก่อน เริ่มกันที่แผงประตูฝั่งคนขับเลยนะคะทุกคนริ้วรอยเนี่ยแทบไม่มีเลยแล้วก็ตรงนี้นะคะมันจะเป็นเบาะผ้ามันจะเป็นผ้ากำมะหยี่ค่ะทุกคนมันจะเป็นแบบเบาะนิ่มๆกำมะหยี่นะคะ ตัวด้ายต่างๆอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะไม่มีขาดหลุดลุ่ยเลยแล้วก็นี่มุกจะให้ดูตรงนี้นิดนึงปุ่มต่างๆเนี่ยสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะช่องต่างๆตรงแผงประตูไม่มีขยะไม่มีเศษฝุ่นเลยอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ แล้วก็ไปกันที่ตัวเบาะของเขากัน ตัวเบาะนะคะคันนี้เนี่ยได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ลายสวยมากไอ้ตรงที่มันเป็นลายของเขาอะค่ะมันคือด้ายนะที่เขาปักมา ไม่มีขาดเลยนะคะตัวด้ายต่างๆ คอนโซลหน้าพวงมาลัยสวยมากมุกจะให้ดูคอนโซลหน้า ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะรอยกาวรอยติดพระพุทธรูปรอยติดน้ำหอมไม่มีเลยแล้วก็พวงมาลัย ไม่รู้ว่าเขาใช้มายังไงหลายปีมากแล้วนะคะคันนี้ก็คือ 2007 แต่ว่าพวงมาลัยเนี่ยไม่มีรอยช้ำเลยคันนี้นะคะได้เป็นเกียร์ออโต้ไปเลย ขับง่ายๆขับสบายๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันดีกว่า มาดูแผงประตูด้านหลังคนขับกันสวยมากตัวด้ายต่างๆไม่มีขาดหลุดลุ่ยเลยแล้วก็ ตัวแผงประตูของเขานะคะแทบไม่มีริ้วรอยเลยดำสนิทเลยนะคะแล้วก็ไปดูเบาะด้านในของเขากัน เบาะด้านหลังเช่นกันนะคะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ลายเหมือนด้านหน้าเลยก็คือถูกปักมานะคะโดยด้ายซึ่งตัวด้ายเนี่ยมุกดูหมดแล้วก็คือไม่มีขาดเลย ด้ายไม่มีขาดหลุดลุ่ยเลยแล้วก็ภายในเนี่ยถึงคันนี้เนี่ยเขาจะเป็นรถเล็กนะคะแต่ว่านั่งสบายไม่แออัดเลยนะคะทุกคน แล้วก็มาดูด้านหลังของเขากัน ไฟท้ายนะคะแดงก่ำใส่กิ้งนะคะไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในแล้วก็ไม่แตกลายงาโลโก้ต่างๆอยู่ครบนะคะโลโก้ตัว E โลโก้ของเขาแล้วก็โลโก้ยาริสนะคะ ไฟท้ายด้านนี้เช่นกัน ด้านหลังนะคะทุกคนใหม่มากแม้กระทั่งตรงเนี้ย ไอแผ่นที่มันเป็นที่ปิดพวกอุปกรณ์ต่างๆนะคะอันนี้ก็มาเดิมๆกับตัวรถเลยนะคะทุกคน ก็คือไม่มีขาดไม่มีอะไรเลยมุกจะให้ดูด้านในนิดนึงนะคะ ด้านในตรงนี้สะอาดมากเม็ดอาร์คด้านในเห็นได้ชัดเจนมากเลยนะคะ แล้วก็นี่ เม็ดอาร์คเดิมๆของตัวรถเขาเลย รอยต่างๆเห็นชัดมากสวยมากนะคะคันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำมานะคะ นี่ด้านบนก็เห็นชัดมากตรงนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยเช่นกันนะคะทุกคน แล้วก็ขอบยาง ตรงนี้ขอบยางรอบๆนะคะ ก็คือไม่มีชำรุดเลย แล้วก็ดูทรงรถฝั่งนี้กันนะคะทุกคน สวยมากฝั่งนี้ก็เป็นติดสติกเกอร์เหมือนกัน ทำให้ตัวรถเนี่ยไม่ดูโล่งเกินไปนะคะแล้วก็อย่างที่มุกบอกว่ามัน match กับล้อมากๆล้อสวยมากเรามาดูด้านในกัน ค่ะ แล้วก็ดูเบาะจากฝั่งนี้ ตำหนิไม่มีเช่นกันนะคะภายในเนี่ยใหม่มากๆอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะแล้วก็ ไปกันที่ด้านหลังเบาะตรงนี้หน่อยนะคะ ขอบยางด้านหลังนะคะที่เก็บเอกสารไม่มีไว้เลยมีที่วางแก้วมาให้พร้อมนะคะตรงกลาง แผงประตูด้านข้างคนขับนะคะ สวยมากไม่มีตำหนิเลย คอนโซลหน้าจากฝั่งนี้ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะทุกคนดำสนิทมาก ภายในกว้างขวางนั่งสบายนะคะ ตัวเบาะด้านข้างคนขับเช่นกันไม่มีตำหนิเลย ปีกเบาะเนี่ยไม่มีล้มเลยนะคะทุกคน สติกเกอร์ต่างๆของเขา ตรงนี้ แล้วก็ภายในรถเนี่ยไม่มีกลิ่นอับเลยนะคะ กระจกด้านข้างนะคะ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งไม่มีริ้วรอยเช่นกัน ที่ห้องเครื่องของเขานะคะ ห้องเครื่องเนี่ยได้ห้องเครื่องเดิมๆเลย ให้ทุกคนได้ดูรายละเอียดต่างๆของเขาก่อนนะคะ เดี๋ยวมุกจะเริ่มจากตรงนี้ เม็ดอาร์คจากฝั่งนี้นะคะ เห็นได้ชัดเจนมาก รูต่างๆคมกริบเลย ตัวน็อตต่างๆไม่มีถูกขยับเลยนะคะ เครื่องยนต์เนี่ยหลายๆคนอาจจะเห็นว่ามันดูซีดๆไหม ทำไมถึงมีริ้วรอยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ลงน้ำยาอะไรเลย อันนี้เป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะ ห้องเครื่องเดิมๆเลย แล้วก็นี่ฝั่งนี้ เม็ดอาร์คต่างๆมองเห็นได้ชัดเจนมาก คันหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มุกจะ ทวนข้อมูลคันนี้อีกนิดนึงนะคะ คันนี้เป็น Toyota Yaris ปี 2007 นะคะ แล้วก็เป็นตัว E ตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็น 1.5 เบนซินนะคะ ทุกคนประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็สามารถขับเข้าเมืองได้สบายเลย จอดถอยจอดอะไรได้สบายเลย แล้วก็สามารถออกต่างจังหวัดได้ด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยจะติดตรงที่ไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ แต่ว่า ราคาถูกมากนะคะ 137,000 บาทเท่านั้นทุกคน คือซื้อคันนี้นะคะ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะ มีหน้าที่แค่เติมน้ำมันเลย ไม่ต้องเอาไปซ่อมอะไรแล้วนะคะ เพราะว่า ช่วงล่างหรือว่าเครื่องยนต์เนี่ยเราดูมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ใครสนใจเนี่ย add ไลน์มาที่ @dd34 นะคะ อย่าลืมเติม @ แล้วก็อยากมาดูคันจริงเนี่ยสามารถมาได้ที่รามคำแหง 164 นะคะ เต็นท์เราเนี่ยอยู่ติดริมถนนใหญ่เลย มุกขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ เหมาะมากๆนะตอนนี้น้องๆเปิดเทอมใช่ไหมพี่ดอสน้องๆนักศึกษา
เปิดเทอม
ช่วงนี้น้องๆกำลังเปิดเทอมนะคะ คุณพ่อคุณแม่
เปิดเทอมแต่ทำไมพี่พอสปิดเทอมครับปุ๊บ
ไม่รู้ เอาเขาไม่ได้เปิดเทอมกันอยู่เหรอ
แล้วทำไม เด็กอีกคนหนึ่งพ่อแม่เขาบอกว่าอ้าวแล้วลูกกูไปไหนเนี่ยเขาปิดเทอม
คือซื้อไว้รอเปิดเทอมก็ได้นะทุกคน หรือว่าเนี่ยแบบ มัน5ประตูอะแล้วเบาะมันพับได้ด้วยนะแต่กี้มุกลืมบอก
มันพับแค่จับตรงกลางเนี้ยย้อยขึ้นมาแล้วผลักมันไปนะ
คันนี้นะคะทุกคนเป็นรถทรง5ประตูเบาะด้านหลังเนี่ยสามารถพับได้ด้วยนะ คือที่เปิดไปแล้วเห็นว่าเฮ้ยทำไมแคบจังอะจริงๆแล้วมันพับของแล้วก็ไม่ใช่ พับเบาะแล้วก็เก็บของได้ พับเบาะแล้วสามารถเก็บของได้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยพร้อมขับเลย รีบมาเอากันนะคะ ขอบคุณค่ะ